ช็อกอยุธยาภรรยาตั้งครรภ์กับพี่ชายสามีความลับหลังจากนั้นคือโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญ ในคืนที่แสงจันทร์โอบกอดผืนฟ้า เธอซ่อนความลับไว้ในอ้อมแขนของคนที่ไม่อาจรักได้ เมื่อเสียงหัวใจสองดวงบรรเลงท่วงทำนองเดียวกัน ความรักนี้จะกลายเป็นพรหมลิขิตหรือโศกนาฏกรรมแห่งดวงดาวลมยามค่ำพัดเบาๆผ่านหน้าต่างไม้เก่าที่ส่งเสียงคลืดคราด แสงจันทร์ส่องลอดช่องไม้สะท้อนบนผิวโต๊ะไม้ที่เก่าแก่ กลิ่นดอกจำปีลอยอบอวลในอากาศทำให้บรรยากาศหวานปนเศร้า เธอยืนอยู่หน้ากระจกมือสั่นเล็กน้อยขณะลูบหน้าท้องที่เริ่มนูน หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึกโบราณ ดวงตาเธอพร่ามัวด้วยน้ำตาแต่ริมฝีปากกลับยิ้มจาง ในความมืดสลัวเงาของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นเงียบงัน เขาเดินเข้ามาใกล้ช้าๆ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากร่างเขาทำให้หัวใจของเธอปั่นป่วน เขาคือพี่ชายของสามี ชายที่ครั้งหนึ่งเธอไม่กล้ามองตรงๆ แต่คืนหนึ่งในสายฝนที่หนักเธอได้รู้ถึงความอ่อนโยนที่แอบซ่อน เสียงฝนตกกระทบหลังคาไม้ไผ่ดังเปาะแปะ มือของเขาสัมผัสมือของเธอ สัมผัสนั้นร้อนวาบเหมือนไฟแผ่วเบา ร่างทั้งสองใกล้กันเพียงลมหายใจ แววตาเขาลึกซึ้งจนเธอไม่อาจถอนสายตา หัวใจเธอสั่นไหวราวกับกลีบดอกบัวต้องลม ค่ำคืนนั้นความเงียบกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุด ความอบอุ่นจากอ้อมแขนของเขาทำให้โลกภายนอกหายไป เพียงแค่แสงเทียนเล็กๆส่องสะท้อนบนผิวกายที่สั่นระริก เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดสาดเข้ามาผ่านบานหน้าต่าง กลิ่นดินชื้นหลังฝนยังไม่จาง แต่ในหัวใจของเธอความหวานกลายเป็นความกลัวที่ไม่เอ่ยออก เสียงระฆังวัดดังมาแต่ไกล เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก ความลับในอกเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เธอรู้ว่าความรักครั้งนี้ไม่มีสิทธิ์ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นชัดเจนยิ่งกว่าแสงจันทร์คืนนี้ ในอ้อมกอดนั้นเธอรู้ว่าเธอได้ล้ำเส้นที่ไม่มีวันย้อนกลับ สายตาเขามองเธอด้วยความอ่อนโยนและเจ็บปวด ริมฝีปากเขาแตะขมับเธอเบาๆ ความอบอุ่นนั้นฝังลึกในหัวใจของเธอจนยากจะลืม เสียงนกกังเขนร้องจากกิ่งไม้หน้าบ้าน เธอวางมือลงบนท้องตัวเองอีกครั้ง ความจริงกำลังเติบโตอยู่ในร่างกายของเธอ ทุกลมหายใจของเธอเต็มไปด้วยความรักและความหวั่นไหว ดวงตาเธอสั่นระริกขณะคิดถึงวันที่ความจริงจะปรากฏ ความเงียบในบ้านไม้โบราณกลับกลายเป็นเสียงที่กดดันยิ่งกว่าเสียงใด ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของสามีใกล้เข้ามา เงาของเขาปรากฏบนพื้นไม้ เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะดังไปทั่วทั้งห้อง ประตูไม้เปิดออกอย่างช้าๆ แสงจากโคมไฟหน้าบ้านสาดเข้ามา เธอหันไปมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกซ่อนเร้น สามีเดินเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แต่ในหัวใจของเธอกลับสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ เธอกอดหน้าท้องตัวเองแน่นขึ้นเหมือนกอดความลับไว้ เสียงฝีเท้าเขาหยุดลงตรงหน้าเธอ กลิ่นกายของเขาคุ้นเคยอบอุ่นเหมือนคืนแรกที่แต่งงาน มือของเขายื่นมาแตะไหล่เธอเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้น แววตาของเขาละมุนจนเธอรู้สึกเจ็บในอก ริมฝีปากเขาแตะหน้าผากเธออย่างอ่อนโยน หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงหายใจของเขาใกล้ข้างหู ทุกสัมผัสของเขายิ่งทำให้ความรู้สึกในใจซับซ้อน เธอหลับตาปล่อยให้ความอบอุ่นโอบล้อม แขนของเขาสวมกอดเธอไว้แน่น เธอสะบอกเขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะที่คุ้นเคย ไออุ่นนั้นทำให้เธอแทบลืมความจริงที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย กลิ่นดอกจำปีจากสวนข้างบ้านยังลอยเข้ามา เสียงจิ้งหรีดร้องประสานกับเสียงลมหายใจของทั้งสอง ทุกอย่างราวกับโลกหยุดนิ่ง เขาลูบผมของเธอเบาๆ เสียงของเขาแผ่วเบาราวกระซิบลม เธอกัดริมฝีปากพยายามไม่ให้ความลับรั่วไหลออกมา ดวงตาเขาส่องประกายแห่งความรัก แววตานั้นทำให้หัวใจของเธอปั่นป่วนอย่างหวานลึก เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในห้วงรักที่ไม่มีทางหวนกลับ มือของเธอสอดเข้าไปในอ้อมแขนของเขา สัมผัสนั้นแน่นขึ้นจนเธอแทบลืมลมหายใจ เขาก้มลงมาใกล้ใบหน้าห่างเพียงปลายนิ้ว เสียงหัวใจทั้งสองดังก้องในความเงียบ สายตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ลมหายใจของทั้งคู่สอดประสานกันอย่างช้าและแนบแน่น ริมฝีปากของเขาแตะที่ริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบา ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอหลับตาปล่อยให้จูบนั้นกลืนกินความคิดทุกอย่าง ในอ้อมกอดของเขาเธอรู้สึกถึงความรักที่เคยเชื่อมั่น แต่ในส่วนลึกของหัวใจความรักอีกด้านกำลังเต้นแรงไม่แพ้กัน ความรู้สึกสองทางพันกันแน่นเหมือนเถาวัลย์ที่ไม่อาจแกะออก เสียงหัวใจของเขาดังชัดเจนอยู่ข้างหู เขากอดเธอแน่นขึ้น และเธอก็ยอมให้ตัวเองจมลงไปในความอบอุ่นนั้นอย่างเต็มใจแสงจันทร์นวลกระจ่างส่องลอดบานหน้าต่างไม้ เธอเอนตัวพิงอกเขาเบาๆ ลมหายใจของเขาอุ่นรินอยู่ข้างแก้ม มือของเขาลูบหลังเธอช้าๆ สัมผัสนั้นนุ่มนวลราวกับสายลมยามค่ำ หัวใจเธอเต้นเป็นจังหวะเดียวกับมือที่โอบเธอไว้ เขาก้มลงจูบผมของเธอเบาๆ กลิ่นกายของเขาอบอวลละมุนและปลอดภัย เธอหลับตาปล่อยให้ความรู้สึกไหลเวียนทั่วร่าง เสียงใบไม้ไหวจากสวนข้างบ้านคลอเบา ความเงียบงันของค่ำคืนทำให้ทุกสัมผัสชัดเจนขึ้น หัวใจทั้งสองสื่อสารกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เขาเอื้อมมือจับปลายคางของเธออย่างอ่อนโยน ยกใบหน้าเธอขึ้นมาสบตา ดวงตาทั้งคู่สะท้อนแสงจันทร์ราวกับโลกนี้เหลือเพียงสองคน ริมฝีปากเขาแตะปลายจมูกเธออย่างแผ่วเบา ความอบอุ่นแผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจ เธอขยับเข้าใกล้จนได้ยินเสียงหัวใจเขาชัดเจน มือของเธอวางมานอกเขา สัมผัสถึงจังหวะเต้นที่มั่นคงและอบอุ่น เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เขาก้มลงประกบจูบอีกครั้ง จูบครั้งนี้ยาวนานอ่อนหวานและลึกซึ้ง เธอรู้สึกเหมือนกำลังละลายในอ้อมแขนที่โอบเธอไว้แน่น ไหล่ของเขาอุ่นลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ เธอแนบใบหน้าลงกับอกเขา เสียงหัวใจเขาเป็นจังหวะที่เธออยากจดจำตลอดไป นิ้วมือของเขาสอดเข้าในนิ้วมือของเธอ มือทั้งสองเกี่ยวกันแน่น ความใกล้ชิดนั้นเหมือนสายใยที่ร้อยหัวใจเข้าด้วยกัน เขากระซิบชื่อของเธอเบาๆ น้ำเสียงนั้นนุ่มลึกและอ่อนโยน เธอยิ้มจางดวงตาเปล่งประกายเหมือนแสงดาวเหนือ ค่ำคืนนี้อบอวลด้วยไอรัก ทุกสัมผัสเป็นเหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ยออกมา เธอซบอยู่ในอ้อมกอดเขาปล่อยให้หัวใจเต้นไปตามความรู้สึกที่ไม่อาจห้ามได้ เขายกมือขึ้นลูบแก้มเธอเบาๆ ปลายนิ้วของเขาอุ่นรินและนุ่มละมุน เธอหลับตาปล่อยให้สัมผัสนั้นซึมลึกเข้าไปถึงหัวใจ เขาก้มลงมาใกล้จนลมหายใจของเขาแตะผิวแก้มเธอ กลิ่นกายของเขาอบอุ่นปนกลิ่นดอกจำปีที่ลอยมาตามลม หัวใจเธอสั่นสะท้านราวกับกำลังถูกโอบด้วยแสงจันทร์ มือของเขาสอดเข้าไปจับมือเธอ นิ้วทั้งสองเกี่ยวกันแน่นราวกับไม่อยากปล่อย เธอยกมืออีกข้างแตะอกเขารับรู้ถึงความร้อนและความมั่นคง เขาจ้องดวงตาเธออย่างไม่ละสายตา แววตานั้นลึกซึ้งและอบอุ่น เธอรู้สึกเหมือนกำลังหลอมละลายในความรักที่ไม่มีคำพูด ริมฝีปากเขาแตะที่หน้าผากของเธอ สัมผัสนั้นแผ่วเบาแต่ตรึงแน่นในใจ เธอขยับเข้าใกล้มากขึ้นจนได้ยินเสียงหัวใจเขาชัดเจน เขากอดเธอไว้แน่นแขนแข็งแรงแต่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน เธอซบหน้าลงบนนอกของเขา ไออุ่นจากร่างกายเขาโอบเธอไว้เหมือนโลกนี้มีเพียงสองคน เขาโน้มตัวลงจนปลายจมูกสัมผัสกัน สายตาทั้งคู่แลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ไม่ต้องพูด เธอยิ้มบางเบาดวงตาเป็นประกายเหมือนหยาดน้ำค้าง ริมฝีปากทั้งสองแตะกันอีกครั้ง จูบนี้ช้าละเมียดและลึกซึ้ง ความรู้สึกอ่อนหวานไหลผ่านร่างกายเหมือนสายน้ำอุ่น มือของเขาลูบแผ่นหลังเธออย่างอ่อนโยน เธอสอดมือเข้าไปในอ้อมแขนเขา ทุกการเคลื่อนไหวของทั้งคู่เต็มไปด้วยความปรารถนาอันอบอุ่น เสียงจิ้งหรีดข้างนอกดังแผ่วเบา สายลมยามค่ำพัดเข้ามาแตะผิวเบาๆ แต่ความร้อนจากอ้อมแขนของเขาอบอวลจนเธอไม่อยากขยับไปไหน เขากระซิบชื่อของเธออีกครั้งช้าๆ น้ำเสียงนั้นนุ่มลึกจนหัวใจเธอสั่น เธอยิ้มตอบเสียงหัวใจของทั้งคู่ประสานกันในความเงียบของราตรี เขาเอียงศีรษะลงมาใกล้ ปลายนิ้วของเขาไหลไปตามแนวแก้มของเธออย่างแผ่วเบา เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเป็นประกายระยิบในแสงจันทร์ ริมฝีปากเขาแตะที่มุมปากของเธอเบาๆความอุ่นรินแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอขยับเข้าใกล้จนหัวใจทั้งสองเต้นในจังหวะเดียวกัน เขาลูบไหล่เธอเบาๆสัมผัสนั้นอ่อนโยนเหมือนกลีบดอกไม้ต้องลม เธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเขากระซิบใกล้ข้างหู เสียงของเขานุ่มลึกราวกับละอองฝนตกยามค่ำ เธอหลับตาปล่อยให้เสียงนั้นไหลผ่านหัวใจ ริมฝีปากของเขาค่อยๆเลื่อนมาจูบเธออย่างอ่อนหวาน มือของเธอสอดเข้าไปกุมมือเขาแน่น เขากดมือลงที่อกของตัวเองให้เธอสัมผัสจังหวะหัวใจ เธอรู้สึกถึงความมั่นคงความอ่อนโยนและความรักที่ไม่ต้องเอ่ยคำ เขาโอบเธอไว้ในอ้อมแขนแน่นขึ้น ความใกล้ชิดทำให้ลมหายใจทั้งคู่พันกันเป็นหนึ่ง เธอวางศีรษะลงบนบ่าของเขาฟังเสียงหัวใจที่ดังชัดในความเงียบ กลิ่นหอมจากผิวกายของเขาละลายเข้าไปในลมหายใจของเธอ เธอยกมือขึ้นแตะใบหน้าเขาเบาๆ สายตาทั้งคู่สบกันอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความปรารถนาอันอ่อนโยน เขาจูบหน้าผากของเธอช้าๆ เธอขยับตัวเข้าใกล้จนไม่มีช่องว่างระหว่างกัน ความอบอุ่นแผ่ซ่านเหมือนเปลวไฟอ่อนโยนที่โอบล้อมทั้งคู่ สายลมยามค่ำพัดเข้ามาเบาๆ ม่านไม้ไผ่ปลิวไหวช้าๆเหมือนกำลังเต้นไปกับหัวใจของพวกเขา เธอกระซิบชื่อของเขาเบาๆใกล้ริมฝีปาก เขาโน้มหน้าลงมาหาเธออีกครั้ง ริมฝีปากสัมผัสกันอย่างนุ่มนวลและลึกซึ้ง จูบนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องใช้คำพูดใด อ้อมแขนของเขาเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นที่สุด เธอสอดมือเข้าไปแนบกับอกเขา ความรักในอากาศหนาแน่นจนหัวใจของเธอเต้นแรงไม่หยุดเขาก้มหน้าลงมาใกล้ยิ่งขึ้น ดวงตาทั้งคู่มองกันนิ่งงันราวกับเวลาหยุดเดิน เธอยกมือขึ้นแตะปลายคางของเขาเบาๆ เขายิ้มจางดวงตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เธอรู้จักดี เสียงลมหายใจของเขาอุ่นรินแนบแก้มของเธอ หัวใจเธอสั่นระรัวเหมือนกลีบดอกไม้ต้องสายลม เขาโน้มตัวลงมาอีกนิด ริมฝีปากของเขาแตะที่แก้มของเธออย่างอ่อนโยน ความอบอุ่นแล่นผ่านร่างเหมือนแสงแดดยามเช้า เธอยกมืออีกข้างโอบรอบคอเขา ดึงเขาเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากผิวของเขา กลิ่นนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกที่มีเพียงสองคน เขากระซิบข้างหูของเธอด้วยเสียงเบา น้ำเสียงนั้นนุ่มละมุนและแฝงความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เธอหลับตาปล่อยให้เสียงนั้นซึมเข้าไปในใจ ริมฝีปากของเขาสัมผัสริมฝีปากของเธออีกครั้ง จูบนี้ยาวนานและหวานลึก เธอขยับตอบกลับอย่างอ่อนโยนและเต็มใจ มือของเขาเลื่อนไปจับเอวเธอเบาๆสัมผัสนั้นทำให้ร่างเธอสั่นวูบ เธอกอดเขาแน่นขึ้นราวกับไม่อยากให้ช่วงเวลานี้หลุดลอย สายลมอ่อนพัดเข้ามาอีกระลอก ม่านไม้ไผ่ปลิวไหวช้าๆราวกับกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจ เธอซบหน้าลงบนไหล่ของเขาลมหายใจทั้งสองประสานกันแนบแน่น เขาลูบผมของเธอช้าๆอย่างอ่อนโยน แววตาของเขามีเพียงความรักและความปรารถนาอันอบอุ่น เธอยิ้มบางเบาในอ้อมแขนของเขา ดวงตาทั้งคู่สบกันอีกครั้งในความเงียบของค่ำคืน ความรู้สึกบางอย่างถูกส่งผ่านโดยไม่ต้องพูด มันหวานลึกซึ้งและอ่อนโยนอย่างที่ไม่มีคำใดอธิบายได้ เขากระชับอ้อมกอดแน่นขึ้น เธอเอนตัวซบเขาก้มหน้าลงแตะหน้าผากของเธอเบาๆในอ้อมแขนนี้เธอรู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อพวกเขาสองคนเขากอดเธอไว้แน่นขึ้น ความอบอุ่นจากร่างกายของเขาโอบล้อมเธออย่างอ่อนโยน เธอหลับตาปล่อยให้หัวใจเต้นตามจังหวะที่เขาสร้างขึ้น ปลายนิ้วของเขาลูบผ่านแผ่นหลังของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นนุ่มและอ่อนหวานเหมือนละอองฝนแรกของฤดู เธอขยับเข้าใกล้จนไม่มีช่องว่างระหว่างกันแม้แต่นิดเดียว เขาก้มลงจูบแก้มของเธอเบาๆริมฝีปากของเขาอุ่นและนุ่มราวกับกลีบดอกไม้ หัวใจเธอสั่นไหวเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจของเขาแนบชิด กลิ่นกายของเขาแผ่ซ่านอยู่รอบตัว เป็นกลิ่นที่เธอจำได้ขึ้นใจ เป็นกลิ่นที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยเหมือนอยู่ในอ้อมแขนของโชคชะตา เธอยกมือขึ้นแตะข้างแก้มของเขาเบาๆ เขาหันมาสบตาดวงตาทั้งคู่สะท้อนแสงจันทร์นุ่มนวล ไม่มีคำพูดมีเพียงความรู้สึกที่ไหลผ่านสายตา เขาเลื่อนมือไปจับมือของเธอ นิ้วทั้งสองสอดประสานกันแน่น สัมผัสนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาก้มหน้าลงมาใกล้อีกครั้ง ริมฝีปากทั้งสองแตะกันอย่างช้าและลึกซึ้ง จูบนั้นนุ่มละมุนเหมือนสายลมที่พัดผ่านค่ำคืนเงียบสงัด เสียงหัวใจของเขาดังชัดเจนอยู่ข้างหู เธอปล่อยให้ตัวเองละลายอยู่ในอ้อมแขนของเขา ลมหายใจของทั้งคู่ประสานเป็นจังหวะเดียวกัน เขาลูบเส้นผมของเธอเบาๆแล้วจูบหน้าผากของเธอ เธอยิ้มบางดวงตาเป็นประกายระยิบ เขาเอื้อมมือมาโอบเอวเธอดึงเธอเข้ามาแนบตัว ร่างของทั้งสองขยับเข้าหากันเหมือนหัวใจเรียกร้อง เสียงจิ้งหรีดข้างนอกคลอเคล้าเป็นจังหวะรัก สายลมพัดผ่านหน้าต่างไม้ไผ่กลิ่นดอกจำปีลอยเข้ามาแตะปลายจมูก เธอซบลงบนไหล่ของเขา เขากระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น หัวใจทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกันในค่ำคืนที่ไม่มีวันลืม เขาโน้มตัวลงมาใกล้ยิ่งขึ้น ลมหายใจของเขาอุ่นรินแนบแก้มของเธอ เธอยิ้มบางเบาดวงตาสั่นระริกเหมือนหยาดน้ำค้างต้องแสงจันทร์ ปลายนิ้วของเขาลูบไปตามแนวกรอบหน้าของเธออย่างช้าและนุ่ม สัมผัสนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นสะเทือน ทุกจังหวะที่เขาแตะเหมือนกลีบดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานในความมืดเงียบ เขากระซิบชื่อของเธอเบาๆข้างหู เสียงของเขาละมุนลึกและชัดเจน เธอรู้สึกเหมือนทุกถ้อยคำของเขากำลังซึมเข้าไปในหัวใจ เธอยกมือขึ้นแตะที่อกของเขา ความร้อนจากร่างกายของเขาไหลเข้าสู่ฝ่ามือของเธอ หัวใจทั้งสองเต้นแรงประสานกันโดยไม่ต้องใช้คำพูดใด เขาก้มลงแตะริมฝีปากที่หน้าผากของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นช้าอ่อนโยนและอบอุ่นจนเธอแทบหยุดหายใจ เธอขยับเข้าใกล้อีกนิดซบลงบนอกเขาอย่างเต็มใจ เสียงหัวใจของเขาดังชัดในความเงียบ มันมั่นคงอบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนอ้อมแขนของเขา เธอหลับตาปล่อยให้ความรู้สึกโอบกอดเธอไว้ทั้งร่าง เขาเลื่อนมือไปที่แผ่นหลังของเธอ ลูบอย่างนุ่มนวลและช้าเหมือนกลัวว่าช่วงเวลานี้จะจางหาย เธอจับมือเขาไว้แน่นราวกับไม่อยากให้สัมผัสนี้สิ้นสุด เขาเอียงศีรษะลงมาอีกครั้ง ริมฝีปากของเขาสัมผัสริมฝีปากของเธออย่างอ่อนหวาน จูบนั้นยาวนานและลึกซึ้งเหมือนคำสัญญาที่ไม่มีเสียง สายลมพัดเบากลิ่นดอกจำปีอวนอยู่รอบตัว เธอเลื่อนมือไปโอบรอบลำคอของเขา เขากอดเธอกลับแน่นขึ้นราวกับต้องการเก็บเธอไว้ในอ้อมแขนตลอดไป แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างตกกระทบผิวของทั้งคู่ ดวงตาของเขาส่องประกายอ่อนโยนเมื่อมองเธอ เธอหลงอยู่ในสายตานั้นราวกับโลกทั้งใบเงียบงัน เขากระซิบชิดข้างหูของเธออีกครั้ง เสียงของเขาเบาแต่หนักแน่น เธอหลับตาแนบตัวเข้าหาเขาและปล่อยให้หัวใจของทั้งคู่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนเขาเลื่อนปลายนิ้วไปตามแนวแก้มของเธอช้าๆ สัมผัสนั้นแผ่วเบาเหมือนสายลมยามค่ำที่พัดผ่านผิวอย่างนุ่มนวล เธอขยับเข้าใกล้จนลมหายใจทั้งสองประสานกันแนบแน่น เขาก้มหน้าลงอีกนิดดวงตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ แววตาเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความรู้สึกที่ไม่ต้องเอ่ยคำ เธอสบตาเขาโดยไม่ขยับราวกับทั้งโลกเงียบงันเพื่อพวกเขาสองคน ริมฝีปากของเขาแตะที่ริมฝีปากของเธออย่างอ่อนหวาน ความอุ่นจากจูบนั้นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอหลับตาแน่นปล่อยให้หัวใจเต้นแรงอยู่ในอ้อมแขนของเขา มือของเขาสอดเข้ามากุมมือเธอไว้แน่น นิ้วทั้งสองสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังก้องอยู่ในความเงียบของค่ำคืน เขากระชับอ้อมกอดดึงเธอเข้ามาแนบอก เธอซบลงบนไหล่ของเขากลิ่นกายของเขาละมุนละไม ไออุ่นจากร่างเขาโอบเธอไว้เหมือนโลกนี้มีเพียงสองคน เขาใช้ปลายนิ้วลูบผมของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและหวานลึกในหัวใจ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งริมฝีปากทั้งสองสัมผัสกันอย่างแผ่วเบา จูบครั้งนี้ยาวนานและละมุน แสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาผ่านหน้าต่างไม้ไผ่สะท้อนบนผิวของทั้งคู่ สายตาเขานุ่มลึกเหมือนกำลังเก็บทุกช่วงเวลานี้ไว้ในหัวใจ เขากระซิบชื่อของเธออีกครั้งด้วยน้ำเสียงเบา เธอหัวเราะเบาๆเสียงนั้นกลมกล่อมราวกับดนตรีในค่ำคืนเงียบสงบ เขากอดเธอแน่นขึ้นอีกนิดเหมือนไม่อยากให้ความอุ่นนี้จางหายไปไหน เธอเอื้อมมือไปแตะแก้มเขาเบาๆ ปลายนิ้วเธอไล้ไปตามแนวกรามของเขาช้าและมั่นคง สายตาทั้งคู่สื่อสารความรู้สึกลึกซึ้งที่ไม่ต้องการถ้อยคำใด เขาโน้มหน้าลงมาอีกครั้ง ริมฝีปากของทั้งสองแนบสนิท และในอ้อมแขนนั้นเธอรู้เพียงว่าหัวใจของเธอกำลังเต้นไปพร้อมกับหัวใจของเขา เขาเลื่อนมือไปโอบเอวของเธอเบาๆ แรงกอดของเขาอบอุ่นพอดีไม่แน่นเกินไปไม่หลวมจนรู้สึกห่าง เธอวางมือบนนอกของเขารับรู้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นสม่ำเสมอและอ่อนโยน ริมฝีปากของเขาแตะข้างแก้มของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นอ่อนโยนเหมือนละอองฝนตกลงบนกลีบดอกไม้ เธอขยับเข้าใกล้เขามากขึ้นจนลมหายใจทั้งคู่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เขากระซิบคำพูดบางเบาใกล้ข้างหูของเธอ เสียงของเขาแผ่วละมุนและเต็มไปด้วยความรู้สึกลึกซึ้ง เธอหลับตาลงปล่อยให้ทุกคำซึมลึกเข้าไปในหัวใจ ปลายนิ้วของเธอลูบไปตามแนวกรามของเขาช้าๆ สายตาทั้งคู่สบกันอีกครั้งดวงตาเปล่งประกายและสั่นไหว เขายิ้มจางรอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาก้มลงจูบริมฝีปากของเธออีกครั้ง จูบครั้งนี้ยาวนานและอ่อนหวานราวกับบทเพลงรักยามค่ำ เธอตอบรับสัมผัสนั้นอย่างเต็มใจหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เสียงจิ้งหรีดข้างนอกคลอเบาเป็นจังหวะ สายลมพัดกลิ่นดอกจำปีเข้ามาแตะปลายจมูก ทุกอย่างรอบตัวเธอกลายเป็นเพียงฉากหลังให้กับความรู้สึกตรงหน้า เขาเอื้อมมือขึ้นประคองใบหน้าของเธอ ปลายนิ้วสัมผัสผิวของเธออย่างอ่อนโยนและแนบแน่น เธอสบตาเขาโดยไม่ต้องพูดอะไรเพราะหัวใจของทั้งคู่พูดแทนทุกคำ เขาโน้มตัวลงอีกครั้งริมฝีปากของเขาแนบสนิทกับริมฝีปากของเธอ สัมผัสนั้นอบอุ่นละมุนและเต็มไปด้วยความปรารถนาอันบริสุทธิ์ เธอกอดเขาแน่นขึ้นราวกับอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ เขาลูบหลังของเธอช้าๆ กลิ่นกายของเขาแผ่ซ่านอบอวนไปรอบตัว เธอซบลงบนอกเขาอย่างเบาใจราวกับอ้อมแขนนี้เป็นที่เดียวที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างตกกระทบใบหน้าของทั้งคู่ เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยประกายรัก เขายิ้มและจูบหน้าผากของเธออย่างแผ่วเบาความอบอุ่นนั้นไหลผ่านหัวใจเธอเหมือนคลื่นที่ไม่สิ้นสุด เขายังคงกอดเธอไว้แน่น อ้อมแขนนั้นอบอุ่นและมั่นคงเหมือนแสงไฟในคืนมืด เธอพิงแก้มลงบนอกเขาฟังเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเรียบสม่ำเสมอ สายตาของเขาจ้องลงมาที่เธออย่างอ่อนโยน แววตานั้นลึกและอบอุ่นจนเธอแทบละลาย เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นสบตากับเขาในความเงียบที่หวานละมุน เขาใช้ปลายนิ้วลูบเส้นผมของเธอช้าๆ นิ้วของเขาไหลไปตามเส้นผมนุ่มราวกับกำลังสัมผัสความฝัน เธอหลับตาสูดกลิ่นกายของเขาที่อบอวลรอบตัวอย่างเต็มปอด ริมฝีปากของเขาแตะหน้าผากของเธออีกครั้ง สัมผัสนั้นแผ่วเบาแต่แน่นลึกในหัวใจ เธอยิ้มบางเบาก่อนจะยกมือขึ้นแตะที่แก้มของเขา เขาก้มลงมาใกล้จนปลายจมูกสัมผัสกัน ลมหายใจของเขาอบอุ่นและสม่ำเสมอ หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงขึ้นอย่างเงียบงัน ริมฝีปากทั้งสองแนบชิดกันอีกครั้ง จูบนี้อ่อนหวานละเมียดและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างใน เธอสอดมือไปโอบรอบลำคอของเขาราวกับไม่อยากให้ช่วงเวลานี้จางหาย เขาเลื่อนมือจากเอวของเธอขึ้นมาลูบหลังเบาๆสัมผัสนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นวูบเหมือนคลื่นซัดเข้าฝั่ง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่โอบล้อมเธอไว้ทั้งร่าง เสียงลมหายใจของทั้งสองสอดประสานกันเป็นจังหวะเดียว สายลมจากหน้าต่างพัดกลิ่นดอกจำปีเข้ามาแผ่วเบา ร่างของทั้งคู่แนบกันสนิทเหมือนหัวใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เขากระซิบชื่อของเธออีกครั้ง น้ำเสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนเสียงลมพัดผ่านทุ่งดอกไม้ เธอหลับตายิ้มและตอบกลับด้วยเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ในอกของเขาเอง เขาเลื่อนหน้าลงมาอีกครั้ง ริมฝีปากทั้งสองสัมผัสกันอย่างแผ่วเบาและลึกซึ้ง ในอ้อมแขนนั้นเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมีเพียงเขากับเธอเท่านั้นเขากระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น ความอบอุ่นจากร่างกายของเขาโอบเธอไว้เหมือนผ้าห่มนุ่มในค่ำคืนเงียบสงบ เธอเอนตัวเข้าไปหาเขาอย่างเต็มใจปล่อยให้หัวใจเต้นไปตามจังหวะของเขา สายตาของเขามองเธออย่างลึกซึ้ง ดวงตาเขาเต็มไปด้วยแสงละมุนและความรู้สึกที่บอกไม่ได้ด้วยคำพูด เธอไม่ละสายตาไปไหนรู้เพียงว่าอยากอยู่ในแววตาคู่นี้ให้นานที่สุด เขายื่นมือขึ้นมาแตะข้างแก้มของเธอเบาๆ ปลายนิ้วของเขาไหลไปตามแนวกรอบหน้าของเธออย่างอ่อนโยน ความร้อนจากผิวเขาซึมเข้าสู่หัวใจของเธอทีละนิด เธอยกมือขึ้นแตะมือเขาไว้ สัมผัสนั้นแน่นและอบอุ่นเหมือนหัวใจสองดวงเชื่อมกัน เขาก้มหน้าลงมาช้าๆใกล้จะลมหายใจของทั้งคู่ปะทะกัน ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากของเธออีกครั้ง จูบนี้นุ่มลึกและอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่แน่นข้างใน เธอสอดมือเข้าไปโอบรอบลำคอของเขาอย่างแผ่วเบา เสียงหัวใจของเขาดังชัดในความเงียบ เสียงนั้นกลายเป็นจังหวะที่กล่อมให้หัวใจเธอสั่นไหว เธอหลับตาปล่อยให้ทุกสัมผัสพาเธอเข้าไปในความอบอุ่นที่ไม่มีขอบเขต เขาเลื่อนมือไปตามแผ่นหลังของเธอช้าๆ ปลายนิ้วของเขาไหลลงมาทีละนิดราวกับกำลังวาดความรู้สึกลงบนผิวของเธอ เธอขยับเข้าใกล้เขามากขึ้นจนไม่มีสิ่งใดกั้นกลางระหว่างหัวใจทั้งสอง สายลมยามค่ำพัดผ่านหน้าต่างเข้ามา ม่านไม้ไผ่ปลิวเบาๆเสียงลมกลายเป็นทำนองรักที่แผ่วหวาน เขาจูบเธออีกครั้งคราวนี้ยาวนานและลึกซึ้งจนเธอแทบหยุดหายใจ เธอซบลงบนอกของเขา มือของเขากอดรัดเธอไว้แน่นไม่ปล่อย หัวใจของทั้งคู่เต้นเป็นหนึ่งเดียวใต้แสงจันทร์ที่โอบอุ้มค่ำคืนนี้ไว้ด้วยความรักอันหวานละมุนเขายังคงกอดเธอไว้แน่นอ้อมแขนนั้นมั่นคงและอ่อนโยน ความอบอุ่นจากร่างของเขาห่อหุ้มเธอเหมือนแสงเทียนในห้องมืด เธอสูดลมหายใจลึกกลิ่นกายของเขาละมุนและคุ้นเคยอย่างเหลือเกิน เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาช้าๆ สายตาของเขาส่งผ่านความรู้สึกที่อ่อนหวานและลึกซึ้ง เขาโน้มตัวลงมาใกล้อีกนิดลมหายใจของเขาแตะปลายจมูกของเธอเบาๆริมฝีปากของเขาแตะที่ริมฝีปากของเธออย่างนุ่มนวล จูบนั้นช้าอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่พูดไม่ได้ เธอสอดมือเข้าไปโอบรอบลำคอของเขาความอ่อนโยนไหลลวนอยู่รอบตัว เขาเลื่อนมือขึ้นมาลูบแก้มของเธอเบาๆสัมผัสนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นวูบ เธอหลับตาปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยไม่ต้องเอ่ยคำ เขากดหน้าผากลงมาแนบกับหน้าผากของเธอ ลมหายใจทั้งคู่ประสานกันเป็นจังหวะเดียว เสียงหัวใจเต้นดังก้องอยู่ในอกเหมือนเสียงเดียวที่โลกยังเหลืออยู่ เธอยิ้มจางๆขณะมองเข้าไปในดวงตาของเขา ดวงตานั้นเปล่งประกายเหมือนแสงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำ เขายกมือขึ้นจับมือเธอนิ้วทั้งสองสอดประสานกันแน่น เขาก้มลงจูบที่มือของเธอช้าๆริมฝีปากของเขาอุ่นรินทำให้หัวใจเธอสั่นไหวจนแทบหลุด เธอขยับเข้าไปใกล้จนรู้สึกถึงความร้อนจากหัวใจของเขาผ่านผิวกาย เขาโอบเธอไว้แน่นอีกครั้ง สายตาของเขาไม่ละจากใบหน้าของเธอแม้แต่วินาทีเดียว เธอสบตากลับดวงตาทั้งคู่สื่อสารกันโดยไม่ต้องพูด เขาก้มลงจูบเธออีกครั้ง จูบนี้ยาวนานและลึกซึ้งเหมือนคำสัญญาที่ไม่มีเสียง เธอปล่อยให้หัวใจหลอมละลายอยู่ในอ้อมแขนของเขาอย่างหมดสิ้น สายลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่าง ม่านไม้ไผ่ไหวไปตามจังหวะเดียวกับลมหายใจของทั้งสอง ค่ำคืนนี้จมลงในความเงียบที่อบอวลด้วยความรักของพวกเขาเพียงสองคนเขายังคงกอดเธอไว้อย่างแผ่วเบา อ้อมแขนของเขาโอบเธอไว้แน่นพอดีราวกับไม่ต้องใช้คำพูดใดเพื่อบอกลา เธอซบหน้าลงบนนอกของเขาสูดกลิ่นกายที่อ่อนโยนเป็นครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนี้ แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาอาบร่างทั้งคู่ สายลมยามค่ำพัดผ่านอย่างเงียบสงบ กลิ่นดอกจำปียังคงลอยอบอวลอยู่รอบตัวเหมือนกลิ่นของความทรงจำที่ไม่จางหาย เขายกมือขึ้นประคองใบหน้าของเธอ สายตาของเขามีทั้งความอ่อนโยนและความลึกซึ้งที่ไม่ต้องอธิบาย เธอสบตาเขาดวงตาสั่นไหวเหมือนกำลังจดจำทุกเสี้ยววินาทีของกันและกัน เขาก้มหน้าลงมาจูบหน้าผากของเธออย่างช้าและแน่นลึก สัมผัสนั้นอบอุ่นและอ่อนหวานเหมือนคำสัญญาเงียบงัน เธอหลับตาปล่อยให้ความรู้สึกนี้ไหลซึมเข้าไปในหัวใจอย่างสงบ เขากุมมือของเธอแน่น นิ้วทั้งสองสอดประสานกันเหมือนจังหวะของหัวใจที่เต้นเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีถ้อยคำไม่มีคำอธิบายมีเพียงลมหายใจที่สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ เขากระซิบชื่อของเธอเบาๆน้ำเสียงนั้นอบอุ่นและชัดเจนเหมือนกระซิบไว้ในความทรงจำ เธอยิ้มบางเบาดวงตาเปล่งประกายอย่างเงียบงัน ริมฝีปากของทั้งสองแตะกันอีกครั้ง จูบนี้นุ่มลึกและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีวันลืม มันไม่ใช่จูบแห่งการจากลาแต่มันคือจูบที่เก็บความรู้สึกไว้ในหัวใจตลอดไป เขาโอบเธอไว้แน่นในอ้อมแขนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ สายลมพัดผ่านม่านไม้ไผ่ช้าๆเหมือนกล่อมความรักให้หลับไหลอย่างสงบ แสงจันทร์ส่องอาบทั้งสองไว้เหมือนบันทึกความอบอุ่นนี้ไว้ในกาลเวลา เธอหลับตาบอกเขาอีกครั้ง หัวใจของทั้งคู่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันในความเงียบงาม และในค่ำคืนนั้นความรักของพวกเขาไม่ต้องการถ้อยคำใด เพราะมันได้ถูกจารึกไว้ในลมหายใจและอ้อมแขนของกันและกันแล้ว